ก่อนจะสู้ต่อขอส่ายหัวก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โห ล่าสุดโปเชตติโน่ครับกุนซือเชลซียอมรับว่าไม่เคยคิดเลยว่าคุมเชลซีจะงานยากขนาดนี้นะครับ อือหือ มาริซิโอ โปเชตติโน่ยอมรับว่างานคุมเชลซีนั้นยากกว่าที่เขาจินตนาการเอาไว้ หลังอยู่เพียงแค่กลางตารางก่อนไปเยือนคริสตัลพาเลซในคืนนี้ครับ อือหือ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกำลังจะถึงครึ่งฤดูกาลแล้วครับ แล้วก็เชลซีพบกับความพ่ายแพ้ไปถึง แปด จาก สิบแปด เกมในซีซั่นนี้ ทำให้พวกเขามีเพียงแค่ ยี่สิบสอง คะแนนเท่านั้นนะครับ โปเชตติโน่ก็ให้สัมภาษณ์ก่อนจะไปเยือนคริสตัลพาเลซนะครับ เขาก็ให้สัมภาษณ์แหละบอกว่า เรารู้ว่าปีนี้จะเป็นเรื่องยาก แต่ก็ไม่คิดเลยว่าจะขนาดนี้ เป็นเพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้น นักเตะเจ็บกับติดโทษแบน มันทำให้สถานการณ์ยิ่งแย่ลงไปกว่าเดิมอีก เราขาดนักเตะสำคัญไปเยอะเกิน และมีหลายสิ่งเกิดขึ้นมากมายเกินไป ตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่น ซึ่งมันนอกเหนือจากการควบคุมของเรา แต่ในเวลาเดียวกัน มันก็เป็นความท้าทายที่ดี อันนี้คือที่พูดก่อนนะครับ นอกเหนือจากนี้พอชเองยอมรับว่าเขาได้ทำต่ำกว่าความคาดหวัง หลังเป้าหมายของเขาคือการพาเชลซีขึ้นสู่จุดสูงสุดของพรีเมียร์ลีก แต่ตอนนี้ยังป้วนเปี้ยนอยู่กลางตารางครับ ทางด้านของพอชบอกว่า เราห่างไกลจากเป้าหมายมาก บอกตามตรงนะ เป้าหมายของเราคือการขึ้นไปอยู่หัวแถว เราคือเชลซี และประวัติศาสตร์กับทุกสิ่งของเราบังคับให้เราต้องอยู่บนจุดสูงสุด แต่ในตอนนี้เราต้องมองตามความเป็นจริง เราต้องทำให้ดีกว่านี้ หากเราอยากจะกวาดชัยชนะให้ได้มากกว่านี้ อาโคพาเมอร์กับไรฮิม สเตอร์ลิงครับก็จะติดโทษแบนสำหรับเกมเจอกับคริสตัลพาเลซในฤดูกาลนี้พวกเขาโดนใบเหลืองไปแล้ว ห้าสิบหก ใบนับว่าเยอะที่สุดในลีกครับ แต่ทางด้านโปเชตติโน่บอกว่าไม่ใช่เป็นเพราะลูกทีมของเขาขาดวินัยในการเล่น พอชทิ้งท้ายบอกว่า นั่นเป็นตัวบ่งบอกถึงความเป็นจริงที่ว่าเราเล่นให้กับเชลซี เราคือทีมใหญ่ และคุณรู้สึกได้ถึงความกดดันความหงุดหงิดและยังขาดประสบการณ์อยู่สักหน่อย เป็นสิ่งที่เราทำให้ดีขึ้นได้อ่านี่เป็นซีซั่นแรกที่พาลเมอร์เล่นในพรีเมียร์ลีกและนั่นเป็นเรื่องปกติ เขาเล่นให้เชลซีแน่นอนว่ามันน่าหงุดหงิด แต่นักเตะแคร์เรื่องนั้น นักเตะอยากคว้าชัยชนะไม่ใช่เรื่องของขาดวินัยหรอก เป็นเรื่องของการอ่านจังหวะของเกมมากกว่า โอ้ อันนี้คือสิ่งที่พอชให้สัมภาษณ์นะครับก่อนไปเยือนคริสตัลพาเลซครับบอกว่าไม่เคยคิดเลยว่าคุมเชลซีจะเจองานยากขนาดนี้ครับ แล้วก็หลายๆปัญหานักเตะติดโทษแบน นักเตะได้รับบาดเจ็บนะครับ แล้วก็ขาดตัวหลักไปเยอะ แล้วฟอร์มเนี่ยเป๋ๆครับ ฟอร์มสเปะสปะแบบนี้ครับจะกลับมายากนิดนึง หลังจากนี้ก็ต้องมาตามกันต่อไปว่าสถานการณ์ของสิงห์บลูเชลซีจะเป็นยังไงนะครับ จุดๆเลยครับ ตามกันไปยาวๆนะครับรู้